เมื่อน่ะกูได้อยู่ข้างใน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดียามเช้าๆอีกทีหนึ่งสวยเติบเลยพี่น้องเอ้ยมางัดอีกพี่น้องมางัดอีกกับเอื้อยเฮาเขาบริเสาะนะคนหาก่อนหลายๆพี่น้องเอ้ย
สามสี่คน
สี่คนผู้สี่กะยาหามาทีหลังเฮาก็งัดทีหลังงัดไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยพระเอกเฮาบ่ได้มาน้ำมื้อนี้พี่น้องเพิ่นสิออกมาสืบต่อเสาไฟเสาไฟยังบ่แล้วเฮามาหางัดก่อนออกมางัดถาเพิ่นแล้วเพิ่นออกมาตำลัง เป็นตากล้องเองหาเองพี่น้องมือนี่เป็นอะไรก็รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องหวยหอยคือเก่าที่เก่าที่เดิมพี่น้อง <coughs> มึงได้บ่เฮ้ยคนหาก่อนแล้วมาเลาะชมบรรยากาศห้วยห้องคลองบึงมือนี่พี่น้องเอ้ยเจอแล้วพี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่เดี๋ยวเฮาสิซับออกมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตากล้องเฮาบ่มีนี่พี่น้องมานเด้อมือนี่มันมานมันมานมานอีหลีตูดดำกระยามันพี่น้องเอ้ยเมื่อยแกงเลยอยากกินต้มเลยเอ้ยยอดตำอิดของเฮาพี่น้องมาแน่นอนมือนี่แน่นอนอีกเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ผัดสีขาวพี่น้องตัวเมื่อกี้นี่ผัดดำตัวนี้ผัดสีขาวโอ้มมือนี่สุดยอดพี่น้องเดี๋ยวเฮาซับออกมาให้เบิ่งอีกอันที่สองออกมาพี่น้องขาวจ้วงนี่แน่สองอันแล้วหมานพี่น้องหมานก็แรกเลยพี่น้องเอ้ยหมานแต่ว่าที่เถอะเนาะรุ่นอีกต่อไปพี่น้องสิเป็นอะไรเลาะหัวพี่น้องว้าโธ่เสาโวโวเอื้อยก็จะเลาะไปทางใดแหละเลาะไปคนละทางบ่ย่านดอกพี่น้องเอ้ยโอ้เขาเจ้าเสาะไปใหม่ๆเขาสิไปทางใดดีวะบัดนี้หาตามหลังเขานี่มันสิได้บ่เอาเอาเอาเกาะเสือเกาะแพเขาเสาะอยู่บ่วะว่าออกไปคนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยป้าอย่างปะนะจะสาวโบป้าโตพี่น้องเบิ่งซอยกันโอ้ยมัน หน่อไม้ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งดำป้าดโต ปู้ยาวกัดลาดอยู่ เจออีกแล้วพี่น้อง เจอให้เฮางัดอีกแล้วนี่ ให้เฮางัดเฮาซับอีกเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ สีขาวๆนางขาวพี่น้องตูดขาวมัน ตูดขาวมันดำเสียมจนบ่อยากถึง มีบาดมีแผลอยู่แล้วคันมาเมื่อ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องมื้อนี้ พามาเลาะป่าหน่อไม้อีกรอบเบิ่งเฮาซับก่อนเด้อพี่น้องซับออกมาเบิ่งก่อน มันใหญ่มันน้อยส่ำใด ถึงสิบ่ใหญ่ก็เป็นอันขาวที่เฮาต้องการพี่น้อง ขี่เมื่อล้วนๆมื้อนี้นะ ขอสงวนหนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ อันตราย ป้าโต ป่าหน่อไม้ ชมบรรยากาศพี่น้ำพี่น้อง เขียวอมทุ่มอยู่ โพ เฮาสิเลาะไปทางพุ่นแหละ ทางนั้นมีคนไปหลายเลย ให้เบิ่งหน่อไม้ก่อน หากระไดน้อยหนึ่ง จัก เอื่อยไปใส่แหละพี่สาวไปใส่แหละ ป้าโต บรรยากาศพี่น้องชมบรรยากาศภายนอกน้ำเนาะ อยู่แต่ในเฮือนหลาย อบเอา บรรยากาศอยู่เฮือนเบิ่งหลายแล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง ทางนอกเบิ่งดูพี่น้องลมเย็นเย็น เออเขาเจ้าหาเสาะบ่แหละ เขาหาเสาะแล้ว เย็นขนาดลมนะ ลมพัดลมพัดไม้ไผ่ โอ้ย มีแหงเด้ มาสูดอากาศสดนำกันเด้อพี่น้อง ป้าโต ธรรมศาสตร์ล้วนๆ เย็นเด้ อาสาดมานอนในห่มไผ่นี่ห่วย เจออีกวันนี้เบิ้ลซองพี่น้อง เจออีกวันนี้เบิ้ลซองหนอกคาวเฮียงกันนี่ แต่ว่าบ่ใหญ่ เจออีกแล้ว บ่ใหญ่ไปได้พี่น้องค่ะเอาแน่นอนมันซับ มันมันนางขาวเดี๋ยวซับเอามาเบิ่งก่อนพี่น้อง ได้แต่ปลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายดิ ได้แต่ปลายพอมันกรีดแน่ นี่แหละพี่น้องตัวที่เราต้องการขาวๆแบบนี้แหละ กินแซ่บต้มจ้ำแจ่วก็แซ่บตัวนี้นี่ เจออีกแล้วพี่น้องหาหน่อไม้น้ำกันพี่น้องมื้อนี้ เบิ้ลสองคือเก่าพี่น้องหักบ่ใหญ่ก็เก่าหั่นแหละบ่ใหญ่ก็จำเป็นเราต้องได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเห็นแหละ ป้าไว้กับบ่ย่างคนอื่นก็มาเอาคือเก่า เราเห็นก่อนเราก็ต้องบุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวซับออกมาอีกก่อนเด้อ อันใหญ่อันน้อยพี่น้อง <laughs> น้อยกระยามันเนาะ มันขาวต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย มานคักมือนี่มันมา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 นพี่น้องมาน พามาถิ่มหน่อไม้นั่นนี่อันนี้พี่น้อง ป้ามีแต่หน่อขาวๆป้า โอ้เธอนี่เอง <laughs> อืม มานคักพี่น้องมือนี่โอ้ยโอ้ my god อืม
มาแล้วไปนั่งอยู่นี่จ้ะ
ไปนั่งในไส้น่ะไปสับเอาหน่อไม้
ได้เยอะ
แน่นอนอยู่มันหักมีแต่อันขาวๆ
มันน้อย
อืมมันน้อยก็เอาแหละ
แม่เราบ่ได้เอาได้สิ
โอ้ยบ่เอาคนอื่นมาเขาก็เอา
เออแม่เราบอกแม่เจออีกแล้วนะครับท่าน
ในไซเฮ้ย ในไซเว้ย อ้าโธ่พี่น้อง เห็นบอ มานอีหลีบอกไปก่อนนะ จะเป็นจะกลุ่ม สองกลุ่มสามกลุ่มผู้ใดเนาะกลุ่มที่หนึ่งน่ะสี่กลุ่มที่หนึ่งน่ะสองป้าโธ่พี่น้องเอื้อยเฮามานขนาด มืออาชีพ
โอ้ยตัวลุ่มกระซับหามึงเลย
อ๋อสองอันผู้
อันน้อยเห็นไหม
อันหน่อยก็เอารถมืออาชีพพี่น้องเอ้ย โก้โก้โก้หมดคัน หมดคันครบ ซับออกมาเด้ออยู่นอกพี่เด้อสิเก็บอยู่นอกพี่
จะอุ้ยชอบเขาจังเลย
อ้าว จะเขาหาแนวใดเนาะ อือเขาบริเสาะได้ โอ้มานพี่น้องมือนี่ บอกเลยเลย เฮ้ยมึงเสียดแนวใดกินมึงสิหมอกอีกคือเก่านะ กินต้มปะ
โอ้ยกูเขียว
ต้มจำแจ่วหักหักบกูแขวโอ้ยยังคือเฮายอดฮักเบิดก็มีแหละนี่นะ
มันบ่ได้ยอดมันเข่าอันหลีกไหม
โอ้
มันเลยบ่ได้มัน
เด้อพี่น้องเด้อมือนี่ ให้มันหูไปโลดพี่น้องเอ้ย ไผเป็นไผ เฮากับหน่อไม้นี่ โอ้ผลซับตัวนี้
สามคน
ตัวนี้
หาหกคนไปละ
ประเทศโลหันกลุ่ม
เดี๋ยวสิบ่ได้อุ้ย
คิดว่าสิบ่ได้หน่อไม้ได้มื้อนี้น่ะคำลายกลุ่มก็ดอ ผู้งัดต่อพี่น้อง เห็นแล้วก็บ่ได้
บ่ใหญ่ซ้ำตัวนี้นะ
เห็นแล้ว
เห็นเห็นว่าจะคุณน่ะบ่ใหญ่ซ้ำ
บ่ใหญ่แล้วคำ มันเสียมอีหยังถือกน้ำบ่ได้ใหญ่ได้ซับเอาโลด หวยประจำก็คือหวยห้อยพี่น้องเอ้ย หวยประจำเฮา มืออาชีพอัน ขนมมกมืออาชีพเนี่ยขมดแดง <laughs> มืออาชีพเนี่ยหาหน่อไม้อยู่นี่เบิดหนาจนบาดโอ้ย โผดโผหนานะเออ <laughs> มานอีหลีพี่น้องมือนี่ ได้หลายเกินคาดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สมเฮาคิดว่าสิบ่ได้หน่อไม้แล้วคนมันหาหลายกะดอ คนหาหลาย คิดว่าฮึว่ะ บ่ได้หน่อไม้แท้ๆ ผู้พี่สาวเฮาหา เฮาหาบ่ได้ไกลได้พี่น้องนี่เฮาหาเขตรถนี่ ไป ไปไปในหันภาคหันกับโคดหนึ่ง โคดหนึ่งพี่น้อง ชมบรรยากาศ งัวต้องแต่งต้องแต่งไปนำพี่น้อง เย็นเด้ฝันดีแต่เมื่อคืนนี่นะ ฝันว่า ไปเลยไปเห็นหน่อไม้ปกไว้ว่าสัน มือ ไปไปมือเอาเสียมาเอาว่าสันความฝันได้นี่พี่น้อง ฝันดีล่างดีแต่นอน <laughs> นอนกลางคืนผู้ ตื่นมากำลังว่าสิโทรหาเพิ่นน่ะบ่มาสู่ไปหาหน่อไม้บ่วะ บัดแล้วสิสวยๆพอเห็นโปรมาว่ะอ้าวว่ะ ฮะ สิเบิ่งหน้านี่บ่ ขับรถไปบ่ ขึ้นผู้เลยบ่ เออเออ ไปเบิ่งอยู่พุ่นต่ออีกพี่น้อง เดี๋ยวสิขับรถไปอีก ให้เธอย่างไปบัดนี้ ไปหลักเอาในไซอีกแหละอันนี้
นี่ดิ
อืมเดี๋ยวเพิ่มนะ
ได้เพิ่มก็ได้ ก็นี่ดิ
เขาได้อยู่นะฮะนะเออตัวเอาในไซเฮ้ย
อืม ก็เดียวหั่นดิ
ก็เดี๋ยวนี้นี่นะ
ร้านแล้วเขาหากูตะกูเขาเขาไปถามกูอยู่เด้
เออก็นั่นนะ อะไรเฮาเข่าอยู่บ่วะ เออเฮาเข่าอยู่ได้เฮ้ย
ไปคนกูรู้
แม่นเออนะฮะนะคือว่าเข่าอยู่ เฮาคือบ่เห็นวะ สิเมื่อบ่หรือสิหาต่อว่ามาดู สิกลับบ่หรือสิหาต่อเดี๋ยวนี้
เอาไปหาหลอกเขาจะหอบทางเมื่อพอแล้ว
เออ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 
หลอกไปจักหน่อย มึงก็ขี่รถ
โซ่อีกพี่น้องเอ้ยโซ่ไปเรื่อยๆพอใจในผลงานนะมื้อนี้นะ ผลงานนี่ดีมากมื้อนี้นะพอใจแฮง
มีคนบ่หาอยู่กระเต๊
อืมคันเขาเจ้าบ่มาหาก่อนนี่มื้อนี้นั้น
กระตานเต็มเรือ
เรือผู้แรกกระตานี่ ขนาดว่าคนหาเนาะเฮ้ย สิฮอดทางเมืองเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ลาบ่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิได้มาล่ำมาลากันอยู่ในบ่อนนี้นาทีนี้แหละพี่น้องเอ้ยพบพ้อกัน ถ้าพบพ้อกันภายในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยตัวหาเพิ่มอีกได้จักอันอันใดตัวหาเพิ่มอ่าอันนี้ โอ้ไม่กูดพี่น้อง ตัวเพิ่นได้เพิ่มนานเบิ่งแน่อันบักใหญ่หนึ่ง ตัวเอาในไซเฮ้ย คือว่าคนหาหลุดๆอยู่ เออ ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ โชคมานร่ำรวยพี่น้องเอ้ยปลอดภัยจากพยาธิโรคาเบิดสุขุสุคนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้เฮาสิได้จบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้แหละ สิฮอดทางเมื่อเฮาก็สิได้กลับเตาโค้งงูเฮือนคือเก่าพี่น้อง จักเศษได้กินแล้วมื้อนี้ก็รอเบิ่งรอส้มนำกันพี่น้อง ได้หลายปานนี้จักเศษได้กิน พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พอใจในผลงาน ของตัวเองแล้วก็ พี่สาวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปแหละบ๊ายบาย